สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอ สิ่งต่างๆที่แมวไม่ชอบค่ะ เพื่อนๆอาจจะเคยสังเกตแมวของตัวเองนะคะว่า น้องแมวของเราเนี่ยเป็นอะไรนะคะ ดูแบบเบื่อเบื่อเซ็งๆหรือบางทีดูหงุดหงิดค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะเพื่อนๆอาจจะไม่เคยคาดถึงมาก่อนเลยก็ได้ค่ะ อย่างแรกนะคะ เด็กทารกค่ะ เวลาที่เรามีเด็กนะคะ เด็กทารกเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่นะคะ ซึ่งบ้านเดิมเนี่ยมีน้องแมวอาศัยมาอยู่ก่อนเนี่ยอาจจะสร้างความเครียดให้แก่น้องแมวได้ค่ะ แน่นอนนะคะว่าเราเนี่ยก็ต้องรักลูกของเราแล้วเราก็รักแมวของเรานะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าแมวของเราเนี่ยเขาจะรักลูกของเรานะคะ เนื่องจากว่าเด็กนะคะ เด็กทารกเนี่ยโดยลักษณะนิสัยเขาก็จะมีเสียงร้องที่ดังใช่ไหมคะ ซึ่งแมวเนี่ยก็ไม่ชอบเสียงที่ดังค่ะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนแปลกหน้าสำหรับแมวค่ะ ก็การที่มีเด็กเข้ามานะคะ แล้วแบบร้องไห้อะไรเงี้ยค่ะอาจจะสร้างความเครียดให้กับแมวได้ค่ะ แมวเนี่ยก็อาจจะดูซึมๆดูไม่ค่อยกินข้าวนะคะ หรือดูแบบหลบตามซอกตามมุมมากกว่าปกติค่ะ ส่วนนะคะวิธีแก้นะคะ หรือวิธีรับมือกับเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกไปอีกคลิปหนึ่งเลยค่ะ อย่างที่2นะคะ การเปลี่ยนแปลงค่ะ นอกจากเรื่องการที่นำเด็กทารกเข้ามาในบ้านเนี่ยจะถือเป็นการเปลี่ยนแปลงสำหรับแมวนะคะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆเนี่ยก็อาจสร้างความเครียดให้กับแมวเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายกระบะทรายนะคะ การย้ายที่ลับเล็บ หรือใหญ่ที่สุดอย่างเรื่องการย้ายบ้านค่ะ การย้ายบ้านนะคะ สามารถสร้างความเครียดให้กับแมวได้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากว่าแมวนะคะเป็นสัตว์ที่ติดที่ค่ะ แล้วเขาก็จะชินกับที่เดิมๆ สภาพแวดล้อมเดิมๆของเขาใช่ไหมคะ พอเราย้ายบ้านเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาเครียดมากๆเลยนะคะ เมื่อพอย้ายบ้านไปเนี่ยเขาอาจจะหลบตัวอยู่ตามซอกมุมไม่ยอมกินข้าวกินน้ำรวมถึงไม่ยอมขับถ่ายด้วยหลายๆวันเลยทีเดียวค่ะ ในกรณีที่เขาเครียดหรือไม่สามารถปรับตัวได้ค่ะ ทางแก้นะคะเราอาจจะแบบเอาของเล่นของเขานะคะ ไปวางก่อน ให้มีกลิ่นของเขาติดนะคะ รวมถึงพวกกระบะทรายค่ะ ก็คือเอาทรายที่เขาใช้อยู่หรือว่าใช้แล้วเนี่ยเอาไปวางนะคะ เหมือนให้แบบเขาคุ้นว่าที่ตรงนี้เนี่ยมันมีกลิ่นของเขาค่ะ ก็อาจจะช่วยลดความเครียดให้กับแมวได้ค่ะ รวมทั้งพวกขนมต่างๆนะคะ ที่แมวชอบมากๆเนี่ยเราอาจจะแบบปนเปื้อเยอะเป็นพิเศษหน่อยค่ะ ในช่วงแรกของการย้ายบ้านค่ะ นอกจากการเปลี่ยนแปลงจะทำให้แมวเครียดแล้วนะคะ ความเบื่อหน่ายเนี่ยก็สามารถสร้างความเครียดให้กับแมวได้เหมือนกันค่ะ เบื่อหน่ายในที่นี้หมายถึงว่าทุกอย่างนะคะเหมือนเดิมนิ่งๆเลยเป็นเวลานานๆค่ะ เช่นแบบพวกสภาพแวดล้อมเดิมๆแบบการจัดบ้านหรือว่าของเล่นชิ้นเดิมๆติดๆกันหลายๆเดือนนะคะ รวมถึงพวกอาหารนะคะ เช่นเราอาจจะให้อาหารชนิดนี้แบบกลิ่นนี้มานานหลายๆปีแล้วเขาก็อาจจะมีอาการเบื่อได้เช่นกันค่ะ ทางแก้นะคะเพื่อนๆอาจจะลองหาของเล่นให้น้องแมวนะคะ ของเป็นของเล่นชิ้นใหม่ๆเสมออาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะอาจจะเป็นแค่แบบถุงพลาสติกถุงใหม่กล่องลังกล่องใหม่ หรือแบบพวกหลอดพวกหนังยางอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะง่ายๆค่ะ ไม่ต้องซื้อของแพงก็ได้ค่ะ รวมทั้งอาหารนะคะ เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเขากินน้อยลงเนี่ยแบบดมๆแล้วก็แบบเหมือนแบบเบื่อๆนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะลองหาอาหารชนิดใหม่มาเปลี่ยนให้น้องแมวดูก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะแบบหาพวกอาหารเปียกอย่างเงี้ยค่ะมาเสริมมาสลับกับอาหารเม็ดที่กินอยู่ประจำบ้างก็ได้เช่นกันค่ะ สิ่งที่แมวไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเสียงที่ดังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า รวมไปถึงพวกเสียงก่อสร้างต่างๆนะคะอ้อพวกพลุไฟด้วยค่ะ เวลาตามเทศกาลต่างๆค่ะ เวลาน้องแมวได้ยินเนี่ยบางตัวเวลาเขากลัวนะคะเขาอาจจะวิ่งกระเจิงแบบหายไปเลยค่ะแบบหลบตามซอกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะคะก็แก้ค่อนข้างยากค่ะ ก็คืออาจจะหาที่ที่แบบถ้าเกิดว่าเรารู้อย่างจะมีใกล้เทศกาลใช่ไหมคะเราอาจจะหาที่ห้องเงียบๆให้เขาอยู่อะไรเงี้ยค่ะหรืออาจจะหากล่องให้เขาเข้าไปซุกอยู่ในนั้นแบบให้เขารู้สึกปลอดภัยเพิ่มขึ้นนิดนึงค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะแบบพวกก่อสร้างนะคะถ้าเกิดข้างบ้านเราเนี่ยต่อเติมหรือแม้กระทั่งบ้านของเราเองเนี่ยต่อเติมแบบนานๆต่อเติมดังๆนะคะก็อาจจะสร้างความเครียดให้กับน้องแมวได้ค่ะแล้วก็อาจจะหาที่ที่มันแบบเสียงเบาลงหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อสร้างความรีแลกซ์หรือพวกขนมต่างๆก็ช่วยได้เช่นกันค่ะ อย่างที่5นะคะกลิ่นที่แรงค่ะกลิ่นที่แรงเนี่ยจะสร้างความไม่สบายตัวรวมถึงจมูกฟุดฟิดฟุดฟิดของน้องแมวก็จะแบบไม่สบายได้นะคะอย่างเช่นพวกกลิ่นน้ำหอมแรงๆอย่างเงี้ยค่ะที่ไหนที่มีกลิ่นแรงๆนะคะจะสังเกตได้เลยนะว่าแมวเนี่ยเขาจะไม่อยู่บริเวณนั้นนะคะเนื่องจากว่ามันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบหนักจมูกมากจนเกินไปค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็มีหลายๆกลิ่นเช่นกันค่ะที่แมวนะคะชอบอย่างเช่นพวกแคทนิปแมวอย่างเงี้ยค่ะกลิ่นอ่อนๆหรือว่าพวกกลิ่นลาเวนเดอร์หอมอ่อนๆเงี้ยค่ะแมวเขาก็จะชอบนะคะช่วยสร้างความผ่อนคลายให้กับแมวได้ค่ะ อย่างที่6นะคะเสื้อผ้าค่ะ เวลาเราเห็นเสื้อผ้าน้องแมวต่างๆน่ารักจุ๊บจิ๊บเนี่ยเราก็จะชอบซื้อมาใส่ให้เขาใช่ไหมคะรวมไปถึงพวกเทศกาลต่างๆก็เช่นเดียวกันค่ะเราก็มักจะหาคอสตูมแบบจัดเต็มให้น้องแมวเรานะคะสิ่งนั้นเนี่ยอาจจะแมวบางตัวส่วนมากจริงๆแล้วเขาไม่ชอบใส่เสื้อผ้านะคะเขาจะรู้สึกแบบไม่สบายตัวค่ะรู้สึกไม่ชอบนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสื้อผ้ามันก็น่ารักนะคะเข้าใจค่ะเป็นเหมือนกันทางแก้นะคะเราอาจจะแบบให้เขาใส่เสื้อผ้าเนี่ยแล้วก็ให้ขนมไปด้วยเหมือนแบบช่วยผ่อนคลายนะคะให้เขาไม่เครียดมาก แล้วก็ใส่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะจะใส่แบบ2 3 4 5นาทีแล้วก็ใส่ถ่ายรูปแบบแชะๆๆๆแล้วก็ถอดออกให้น้องเขาค่ะน้องเขาจะได้รู้สึกว่าไม่โดนบังคับมากจนเกินไปค่ะ อย่างที่7นะคะการทิ้งให้อยู่คนเดียวบ่อยๆค่ะ แมวนะคะเป็นสัตว์ที่ต้องการความรักความดูแลเอาใจใส่นะคะไม่ว่าจะเป็นการแบบอย่างเงี้ยค่ะนั่งลูบตัวเขาเกาคอให้เขาหรือว่าแม้กระทั่งการแปรงขนเช็ดคราบน้ำตาเช็ดหูต่างๆนะคะรวมถึงเล่นกับเขาอย่างอย่าเพิ่งไป รวมถึงการเล่นกับเขาอยู่บ่อยครั้งนะคะ หากเพื่อนๆเนี่ยไม่มีเวลาว่างให้กับเขาเลยนะคะก็อาจจะทำให้เขารู้สึกเครียดได้ค่ะเหมือนแบบโดนทิ้งให้อยู่คนเดียวตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะมีแค่น้ำกับอาหารค่ะ ทางแก้นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบมีความจำเป็นจริงๆเนี่ยอาจจะลองหาของเล่นชิ้นใหม่นะคะมาแบบ วางๆไว้หน่อยหรือว่าเหมือนแบบพวก robot อะค่ะที่มันสามารถแบบเล่นกับแมวได้ค่ะรวมไปถึงการหาเพื่อนให้กับน้องแมวก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะเขาอยู่แบบ2ตัวจะได้ไม่เหงามากจนเกินไปค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ระวังโรคแมวงอกนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆงอกตัวที่2มาก็อาจจะมี3 4 5 6แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆยังไม่มีสิ้นสุดเลยละค่ะ อย่างที่ 8 นะคะ กระบะทรายไม่สะอาดหรือว่าทรายที่ไม่เพียงพอค่ะ กระบะทรายไม่สะอาดนะคะ ก็จะทำให้น้องแมวเนี่ยเขารู้สึกแบบเครียดนะคะ ก็เหมือนคนเราเวลาที่เราเข้าห้องน้ำที่ไม่สะอาดนั่นแหละค่ะ ความรู้สึกเดียวกันนะคะ แล้วก็ทรายนะคะควรจะมีเพียงพอ เพราะว่าแมวเนี่ยเขามีสัญชาตญาณของความเป็นนักล่านะคะ แล้วก็เขาเนี่ยจะต้องกลบกลิ่นของตัวเองให้มิดค่ะ ถ้าเกิดว่าทรายน้อยจนเกินไปเนี่ยก็เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะกลบกลิ่นของตัวเองได้ก็อาจจะทำให้เขาเครียดค่ะ เขาก็จะขุดไม่เลิกนะคะแบบขุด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 นะคะ แล้วก็จะมีอาการเครียดออกมาค่ะ ทางแก้นะคะเพื่อนๆก็จะต้องดูแลรักษาความสะอาดของกระบะทรายค่ะ รวมถึงคอยหมั่นเช็คนะคะ ให้ทรายในกระบะทรายเนี่ยเพียงพอค่ะ เพียงพอที่เขาจะกลบกลิ่นของเขาได้อย่างสบายใจค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ การถูกอุ้มโดยแบบไม่ได้เต็มใจค่ะ อันนี้ที่อุ้มอยู่ก็ไม่รู้ว่าเขาเต็มใจหรือเปล่านะคะ การที่น้องแมวเนี่ยถูกอุ้มบ่อยๆ โดยที่ไม่เต็มใจเนี่ยอาจจะสร้างความเครียดให้กับน้องแมวได้เช่นกันค่ะ ทางที่ดีเพื่อนๆอาจจะแบบรอดูนะคะ ให้น้องแมวเดินเข้ามาหาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ค่อยอุ้มเขาค่อยฟัดเขานะคะ บางทีแบบการที่เราไปอุ้มเขาเนี่ยแล้วเขาร้องกรี๊ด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 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็รู้สึกแบบหมั่นเคี้ยวนะคะ ยิ่งไปฟัดเขาอย่างเงี้ยก็อาจจะถ้าเกิดว่าทำบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาเครียดได้เช่นกันค่ะ ก็สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ หากเพื่อนๆต้องการให้เราทำเรื่องราวเกี่ยวกับแมวแบบไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะ ยืนดีๆสิ ไหนยืนดูสิ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ